โอ้ skill สวย น้องบอกว่า เอ้ย น้องอยากมี อยากมีอ่า skill แบบนี้บ้างเนี่ย แบบเนี้ย
領域展開。
ไม่ใช่แบบเนี้ยนี่คือแบบเนี้ยคือมันสวยอ่ะทุกคน เนี่ย ก็คือผมบอกว่าสุ่มมันสุ่มง่ายมากเลยนะ สุ่มแค่ห้าสิบครั้งเอง อ๋อ น้องงงว่า เอ้ย สุ่มห้าเห็นแต่สิบครั้ง สุ่มห้าสิบครั้งมาจากไหน ก็คือสุ่ม อะไรวะ สุ่มสิบครั้งห้าที เออ นั่นแหละ มันก็จะได้นะครับ รีจงรีเจนมา นั่นแหละ ผมมีเยอะเลย ผมให้น้องดูแล้ว เออ น้องอยากได้นะ แต่ผม แต่มันส่งให้กันไม่ได้เว้ย ถ้าผม คือผมสุ่มได้ซ้ำกันเยอะมากเลยนะ ไอ้พวกนี้ เดี๋ยวผมฟีดทิ้งหมดแล้ว นั่นแหละ ประมาณนั้นเลยนะครับทุกคน